สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ความรู้ท่วมหนัง รายการที่จะพาคุณผู้ชม ไปพบกับเรื่องราวแปลกๆ มากมายเกี่ยวกับโลกของภาพยนตร์ ซึ่งเรียกได้ว่าถ้าคุณผู้ชมได้รู้แล้วจะต้องร้องออกมาเลยว่า เฮ้ย จริงดิ แล้ววันนี้ MJM ก็จะขอพูดถึงภาพยนตร์แนวแฟนตาซี ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของมหากาพย์ The Lord of the Ring อย่าง The Hobbit นั่นเอง ซึ่งภาคล่าสุดที่คุณผู้ชมได้ชมกันไปแล้วอย่าง The Desolation of Smaug เรียกได้ว่าทำออกมาได้อลังการงานสร้างแบบสุดๆเลย และที่สำคัญในภาคนี้นะคะ ยังทำให้บรรดาสาวๆอย่างแอมจะต้องอ้ายกันสลบเลยทีเดียว เพราะว่าได้มีการปรากฏกายของเผ่าเอลฟ์ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่ามีใบหน้าที่หล่อเหลากันสุดๆ โดยเฉพาะ 2 ตัวแสดงหลัก อย่างราชาแห่งเผ่าเอลฟ์ทาราดูอิลที่รับบทโดยลีเพสและโอรสของเขาเลโกลัสซึ่งรับบทโดยโอแลนโดบลูมนั่นเอง แต่ถึงแม้ว่าทั้งสองคนนี้จะแสดงเป็นพ่อลูกกัน แต่จริงๆแล้วมันก็มีเรื่องราวให้เราได้ช็อกกันอยู่ด้วย นั่นก็เพราะว่า จริงๆ แล้วผู้ที่รับบทเป็นราชาแห่งเผ่าเอลฟ์อย่างลีเพสนั้น ในโลกแห่งความจริง เขามีอายุน้อยกว่าออร์แลนโดบลูมซึ่งรับบทเป็นลูกของเขาถึง 2 ปีด้วยกัน โดยลีเพสในปัจจุบันอายุของเขาคือ 34 ปี ส่วนออร์แลนโดบลูมนั้นในปัจจุบันเขามีอายุ 36 ปีค่ะ เฮ้ย จริงดิ ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยว่าทั้งคู่จะมีอายุห่างกันตั้ง 2 ปีเลยทีเดียว ไอเราจะว่าว่าใครหน้าแก่กว่าใครก็ไม่ได้ซะด้วย เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยยังหน้าเนียนใสกิ้ง เอาซะแอมเองก็ยังอายเลยนะเนี่ย ว่าแต่ว่าพี่ๆทั้งสองเนี่ยใช้ครีมบำรุงผิวอะไรกัน บอกแอมบ้างนะ เอาเป็นว่ารายการของเราวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ครั้งหน้ารายการความรู้ท่วมหนัง จะมีอะไรให้คุณผู้ชมต้องอึ้งจนสมองพรั่งพรูอีกแล้วก็คุณผู้ชมก็ต้องติดตามชมกันให้ดีนะคะ รับรองเลยค่ะว่าถ้าคุณผู้ชมได้รู้แล้วจะต้องถึงกับร้องว่า เฮ้ย จริงดิ วันนี้ MJM ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ